สวัสดีครับสวัสดี FC บ่าวเอทุกคนทุกท่านนะครับพี่น้องเอามื้อนี้บ่าวเอเดินทางมาที่ตลาดสมเด็จนะครับพี่น้อง อำเภอสมเด็จนะครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องเอาตลาดสมเด็จนะครับผมเป็นตลาดที่ขึ้นชื่อเสียงเรียงน้ำเลี้ยงงัวเลี้ยง อีกตลาดหนึงนะครับพี่น้องที่พี่น้องอยากเขามาจับจ่ายซื้อขายนะครับผมเขามาจับจ่ายซื้อขายงัวเลี้ยงนะครับผม เอาเดี๋ยวพามาชมตัวแรกก็ไหวแล้วนะครับผม
ครับ
เอาสวัสดีครับไอ้
ครับสวัสดีครับ
เอา งัวมาทางใดของเฮา
นี่มาจากหลวงพยุงครับผม
ดงพยุงดอนจันผู้ใดอยากได้งัวเอฟงัวเลียดดีๆนะครับพี่น้องเอาตัวนี้หลายมันได้
ตัวนี้155,000ครับ
150,000
ครับผม
เอา150,000 บาทเป็นไซส์อะไรครับ
นี่ของซื้อว่าครับ
ลูก CY096 DF1 บ่
ครับ F1 ครับ
เอาเป็นงัว F1 นะครับพี่น้อง ส่วนสูงประมาณ
140ครับ
140บวกนะครับพี่น้อง150,000 บาทนะครับพี่น้องเอา ผู้ใดสนใจจังสี่นะครับผมโอ้ งามดีนะครับพี่น้อง ปานเลือดร้อยนะครับผม ลูก CY096 น้อยเนาะ
ครับผมครับ
เอาเป็น F1 นะครับพี่น้องผู้ใดอยากได้จังสี่ไปสานต่อนะครับผม
ในท้องในท้องพอนอก
เอาตีท้องแล้วบ่
ท้องครับประกันท้องครับ
เอาประกันท้องนะครับพี่น้อง
ในท้อง F2
เสื่องพอได้ไหมครับ
ซอไออาปาเช่ครับอาปาเช่
อาปาเช่เอาเสื่องอาปาเช่ไว้นะครับพี่น้องใบหลอดครบหน่อยเนาะ
ครบครับผม
จักเดือนแล้วครับในท้องเพิ่น
ตัวนี้4 เดือนครับ
ตอนนี้4 เดือนนะครับพี่น้องเอาประกันท้อง โอ้งามดีแยกเพศไว้อาปาเช่
อาปาเช่ บ่ได้แยกครับ
บ่ได้แยกเพศนะครับพี่น้องเอาแต่ว่าลูกออกมาเป็น
บ่ได้แยกครับบ่ได้แยก
F2 นะครับแต่เป็นตัวแม่ออก F2 แน่นอนนะครับผมถ้าเป็นตัวผู้ก็คุ้มฝูงได้สบายนะครับพี่น้อง โอ้งามดีนะครับพี่น้องเอา150,000พ่อซื้อนะครับพี่น้องผู้ใดอยากได้ยังสี่นะครับผมตัวนี้หลายปานใด
ตัวนี้125,000ครับ ครับ
125,000ตัวนี้ท้องบ่ครับ
ท้องครับท้องครับพอคุ้มฝูงในฟาร์มครับ
ท้องพ่อเลือดร้อยมีใบบ่
มีครับ
เอา
มีครับ
ตี F2 ได้คือกันนะครับพี่น้องเพราะว่าเป็นพ่อเลือดร้อยที่มีใบนะครับผม
ครับ
เอาเป็นพ่อเลือดร้อยมีใบท้องจักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้ท้อง5 เดือนนะครับ
ตัวนี้ท้อง5
4 เดือน
เดือนโอ้ เอาง่วงเงินแสนของใหม่จักหน่อยนะครับพี่น้อง เอา ของใหม่จักหน่อยนะครับผม เพิ่นผูกไว้เฮี้ยงกันจักหน่อยนะครับพี่น้องเอาง่วงก็บ่ได้ตื่นได้ยังนะครับผม ตัวนี้สูงประมาณ145นะครับพี่น้อง เนื้อหนังดีนะครับพี่น้อง125,000หน่อยเนาะ เอาโอ้บ่าวเอกมีเงินเลยนะพี่น้องเอาจังสีไปไว้นะครับผมพ่อซื้อนะครับพี่น้องจังสีแล้วพี่น้องมันจังบ่เบื่อตักหัวอาหารนะครับผมผู้ใดเลี้ยงจังสีนะครับพี่น้องเอา โอ้งามดีนะครับพี่น้อง ตัวนี้เป็น F1 คือกันหน่อยเนาะ
ครับ F1 คือกันครับผม
F1 พ่อเพิ่นตัวไหนครับ
พอจำบ่ได้เนาะบัดนี้
ใบเพชรมาไปไอ้
มีครับมีใบครบเดี๋ยวใบไม่เราลืม
ใบเพชรมาแล้วนะครับพี่น้องเอา เดี๋ยวผู้ใดสนใจจังติดต่อเรามานะครับพี่น้อง
ครับ
ก็
ในติดเพจก็ได้ครับในเพจ
ติด เอามีเพจไว้
ครับเพจ A23 แล้ว
A23 แลน
ครับผมมีทุกสายพันธุ์นะครับแน่น
เอา มีทุกสายพันธุ์เลย
ครับ
ราคากับประมาณนี้บ่ครับ เอา
ราคาประมาณนี้หลักหมื่นนี่ครับหลักหมื่นนี่
หลักหมื่นก็มีง้อยเย็บเอา เดี๋ยว
ไอตัวเอฟหลักแสนหลักหมื่นคือลูกผสมบ้านเฮา
เอาผู้ใดอยากได้นะครับพี่น้องเดี๋ยวเบาเอว่างๆจะพาเขาไปเยี่ยมชมอยู่ขอกอยู่ฟาร์มเพิ่มนะครับพี่น้องเอา
ครับ
งามดีนะครับผม เอายังสี่ไปไว้พี่น้อง125,000ลูกออกมาได้เงิน บ่แม่นหน่อยนะครับผมบ่มีตำหนิหน่อยเนาะ เอาเบิ่งกันโดนๆจักหน่อยนะครับพี่น้องโอ้เบิดตลาดก็ นี่แหละครับงามกว่าหมู่นะครับผม งามดีนะครับผมเอา ไอ้ฝากเบอร์ติดต่อเนี่ยไอ้บัด
ไอ้ตามแผ่นเฟซก็ได้ครับ
เอา
A23 แล้วนะครับ
A23 แลน
ครับ
เอาฝากเบอร์ให้พี่น้องเขาจักหน่อยนะครับผม
เออน้อยจำไม่ได้แล้ว
เบอร์จำบ่ได้เอา
เอาติดตามแฟนเพจเลยครับมีแต่ขึ้นพิมพ์ Facebook A23 แล้ว
ติดตามแฟนเพจเพื่อนเบิ้งนะครับพี่น้อง
ครับ
โอ้งามนะครับผม
น้ำเชื่อมีแจกครับน้ำเชื่อ
น้ำเชื่อมีแจก
มีแจกสำหรับหมอและก็เกษตรกรรับมี ก็ผสมเนี่ยรับซื้อประกันงัวครับประกันขึ้น
น้ำเชื่อนี่เขาแจกฟรี
ครับน้ำเชื่อว่าคือเป็นของบีบน้ำเขาแล้วกันครับจากทางฟาร์ม
เอาตอนนี้เพิ่นแจกฟรีอยู่นะครับพี่น้องหมอท่านใดนะครับสนใจนะครับผม อยากได้น้ำเชื่อน้ำเพิ่นนะครับผมเอามาเอาไปผสมให้พี่น้องเกษตรกรบ้านเฮาแจกฟรีหน่อยเนาะ
แจกฟรีครับผมมีเสียค่าใช้จ่ายครับแจกฟรี3หลอด
แจ กฟรี3หลอดนะครับเอาสำหรับหมอท่านใดหรือว่าเกษตรกรท่าน
เกษตรก รถามว่ามาเป็นในสมาชิกเครือข่ายกับค่าสมัคร300น้ำเชื่อ3หลอดแล้วก็รับประกันซื้อขึ้นครับ
เอา รับประกันซื้อขึ้นโลได้ครับลูกมัน
ลูกมันจากตัวผู้โล115 บาทครับ
เอาตัวผู้โลละ115 บาทนะครับพี่น้องบ่ต้องมาขายในตลาดไว้ไปรับซื้อเลย
แม่นครับแกไปขายสั่งตาสั่งอะไรมองกันเลย
เอา แกไปขายเพิ่นเลยนะครับผม
ครับ ตัวแม่นี่โล150
เอา ตัวเมียโลละ150พี่น้องเอาผู้ใด
ให้เป็นซี่หนึ่งนะ ก็เป็นซี่หนึ่ง
เอา ถ้าเป็นลูกของสายเพิ่นนะครับผมเพิ่นรับซื้อขึ้นนะครับผม
ครับ ครับ
เอาเกษตรกรบ้านเฮามีทางเลือกนะครับผม
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับไว้มันๆเด้อครับผมบัดนี้
โอเคครับผมครับ
โอ้เกษตรกรบ้านเฮามีทางเลือกนะครับพี่น้องเพิ่นให้หลายทางนะครับผมขอไปติดตามเพิ่นในแฟนเพจนะครับพี่น้อง เอาหรือว่าบอกว่ามาจากช่องบ่าวเอนะครับผม เอาจักบาทแล้วพ่อแม่สาว
แม่สาวที่30,000ครับ
ห้อง 30,000
ครับ
เอาสูงประมาณ135นะครับพี่น้องเป็นแม่สาวนะครับผม เอา งามดีนะครับผม บามันหูสั่นนะครับผมบ่บดนะครับพี่น้องเอาเครื่องแดง พ่อฝากเบอร์ติดต่อให้พ่อบัดนี้
0 062
062
103
103
8204
8204พ่อหยังครับ
ต่อครับ
พ่อต่อนะครับงัวมาทางไหนพ่อ
ง่วงลาย ง่วงมาแต่สกลครับ
เอางัวลงมาจากภูพันนะครับพี่น้องเอา ให้มันมันเด้อพ่อเด้อครับผมครับเห็นได้เงินกลับบ้านหลายๆนะครับผมขอบคุณหลายครับผม เอาพามาชมแม่ลูกจักหน้อยนะครับพี่น้องห้องไรบันไดคุณพ่อ
เฮ้ยมันเป็นเจ้าของ คุณเจ้าของด้วย หาครับหกหา
65 เอา65นะครับพี่น้อง
หาลูกแม่
โอ้ลูกตัวเมียลูกพ่อได้แล้วครับผม
ลูกซีไว้ครับ
ลูกสิไว้มีใบเกิดไว้
ใบเกิดขาดทิมหลังมันเปื่อยมันโดน
ใบเกิดขาดทิมแล้วนะครับพี่น้องเอาแม่สูงประมาณ135นะครับพี่น้อง
ครับผม65ครับห้อง
65,000หม่องห้องร้อยเนาะ
ต่อได้ครับเบิดมือเลยครับผม
ต่อรองได้เบิดมืออีกแล้วเนาะ ไอ้ฝากเบอร์ติดต่อเนี่ยไอ้บัดนี้
090ครับ
090
456
456
8490ครับ
8490ไอ้ยังครับ
แป้งครับผม
ไอ้แป้งงัวมาทางไหนไอ้
อยู่หน้ามนครับงวด
งัวงามทางน้ำมนต์นะครับพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆครับไอ้มันๆเด้อครับผม
ครับ
เอา ห้องไรบันไดเหรอพ่อจับเข้าอยู่นี่50เท่าไรพ่อ52ท้องบ่ครับ ท้อง5 เดือนกว่า52นะครับพี่น้องเอาผู้ใดสนใจงัวมัน14ก็พอเล่านะครับเอาไปตรวจเอานะครับพี่น้อง52นะครับผมมองห้องนะครับผมเดี๋ยวงัวทางนี้แน่นจักน้อยนะครับเอาเองย่างไปชมให้นะครับพี่น้องเอามาแล้วนะครับผม เอา52เนาะพ่อเนาะ เอา พ่อฝากเบอร์ติดต่อได้พ่อบัดนี้
084
084 743 2635พ่อยังครับ
ก็พุ่ม
พ่อคุ้มอ๋อ ตัวจับเข้าอยู่นี่ไรไปไหนพ่อบัดนี้ ตัวนี้30,000ตัวไหนพ่อ35,000เอา35นะครับพี่น้องแม่แยกลูกนะครับผมเอาผู้ใดสนใจสิติดต่อพ่อละมานะครับผม เอาขอมาชมของงามก็พ่อเราอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง ห้องไรไปไหนแล้วคุณพ่อ เท่าไหร่ครับ130,000ลูกพ่อใดครับ ลูกซีไว้มีใบเกิดบ่พ่อ เอาใบเกิดครบนะครับพี่น้องลูกซีไว้สูงประมาณ140บวกนะครับพี่น้อง130,000นะครับผม เอางามดีครับผม130,000 บาท
อายุ18 เดือน
ได้18 เดือนเนาะพ่อเนาะ พ่อฝากเบอร์ติดต่อได้พ่อบัดนี้
085
085
โอ้ย083
083
490
490
3385
3385พ่อยังครับ
ก็หำครับ
พ่อหำนะครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆเด้อครับผม เอาขอมาชมทางนี้จักหน่อยครับพี่น้อง เอาขอมาชมอีกแม่หนึงนะครับพี่น้องห้องไรไปไหนครับเนี่ย
ซื้อเพิ่นมาแล้วค่ะ34
ซื้อ34ท้องบ่ครับ
ว่าเพิ่นก็ว่าท้องว่าซั่นล่ะ
เอาเพิ่นว่าท้องนะครับพี่น้อง โอ้ท้องใหญ่ครับนะครับพี่น้องว่ามันลูกแฝดนะครับผม เอาเพิ่นซื้อแล้ว34นะครับพี่น้อง เอาขอมาชมกลางตลาดนะครับพี่น้องห้องไลฟ์วันไหนพ่อแม่ลูก เอาบ่เห็นเจ้าของนะครับอันนี้ของพ่อบ่ ไลฟ์วันไหนครับผม
เปิด62ครับ
62แม่ลูกตัวผู้นะครับ ลูกรีดนมอยู่นะครับพี่น้อง 62,000 นะครับผม เอา
ได้แม่นยกขึ้นได้ไหม
งามดีนะครับพี่น้องแม่สูงประมาณ140บวกนะครับผม ลูกตัวเที่ยวใดพ่อ
ฮะ
ลูกตัวเที่ยวใดครับ
ยังก็
ลูกตัวเที่ยวใดยางน้ำกลนอยู่นี่
สองย่างอยู่นี่ตัวสามตัวสาม
ลูกตัวสามบ่พ่อเอา พ่อไม้ตัวครับ
นี่แหละ
มาตัวเดียวเนาะ
ไก่แดงนั่น
อีแดงลายมันไหนพ่อ
นี่นั่น37
ตัวนี้37,000นะครับพี่น้องเอาเป็นงัวแดงนะครับผม เอาขอมาชมแม่ลูกก็พอเราอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง เป็นงัวลูกสีข้าวเปลือกนะครับผม แม่เขานะครับผม เอาห้องไรวันนี้แล้วพ่อ
ว่า49,500แม่ลูก
49,500แม่ผสมไหมครับ49,500นะครับเอา เพิ่นตัวกันอยู่นะครับพี่น้อง รบกวนเพิ่นนะครับผมเอา เพิ่นต่อกันอยู่นะครับพี่น้อง เอาห้องไรวันนี้ ห้องไรนะครับ
ห้องไว้35ครับ
ห้อง35นะครับพี่น้องเอางัวขาวนะครับพี่น้อง
ครับผม
ขาวบดนะครับพี่น้องเอาเป็นเมียสาวนะครับ
แม่สาวครับผม
เอาเป็นเมียสาวบนห้องไว้35,000นะครับผม เอาสูงประมาณเบียด130นะครับพี่น้อง
ครับผม130บวกได้
เอา ฝากเบอร์ติดต่อได้พ่อบัดนี้
064ครับผม
064
687
687
8733ครับ
8733
ครับผมหอยผ้าครับ
หอยผ้านะครับพี่น้องเอาขอบคุณอะไรครับพ่อมันๆนะครับผม เอาเขามาชมทางนี้ต่อนะครับพี่น้อง
บอใบไม้พอพาน3454กาฬสินธุ์โตโยต้า
ห้องไรวันนี้พ่อ
ทะเบียนนอหนูพอพาน
เจ้าของมันคุยกันอยู่นะครับพี่น้อง
กาฬสินธุ์โตโยต้า
ห้องไรวันนี้ครับแม่ลูก
ครับผมอยากกัน66,500ครับ
ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้ว
หก หกเท่าไรก้อย
66,500
66,500นะครับพี่น้องเอาติดเสียงประชาสัมพันธ์จักหน่อยนะครับผม
แม่ลูกลูกแม่ครับ
เอาแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับผม 66,500นะครับพี่น้องเอา แม่ยืนเฉิดยืนงามดีนะครับผม 66,500นะครับพี่น้องแม่สูงมันเกือบ140นะครับพี่น้อง
นี่ละนี่แล้วนี่
เอา เบิ่งลูกเพิ่นนะครับผม
กันก็สิเปลี่ยนอยู่ได้ผู้นึงเอาแม่ผู้นึงเอาลูกก็สิขายอยู่ได้เดี๋ยวนี้
ไอ้ฝากเบอร์ติดต่อแน่บัดนี้
ฝากเบอร์ติดต่อแน่นอน
085ครับ
085
545
545
5175ครับ
5175
ครับผมหัวอยู่หน้ามนครับ
งัวงามทางหน้ามนนะครับพี่น้องไอ้ซื้อหยังครับผม
ซื้อยอดครับ
ไอ้ยอดนะครับผมผู้ใดติดสนใจติดต่อไอ้เรามานะครับผมงามๆนะครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับไอ้มันๆนะครับผม เอา หลายวันได้พ่อ ห้อง50,000นะครับพี่น้องเป็นงัวสาวบ่พ่อ งัวสาวนะครับพี่น้องห้อง50,000นะครับผม งามดีนะครับผม พ่อฝากเบอร์ติดต่อหน่อยพ่อ มีเบอร์ติดต่อบ่พ่อ เอาเดี๋ยวเบอร์
090
090
914
914
58 5851
5851นะครับพี่น้องเอาผู้ใดสนใจแม่สาวงามๆก็พอติดต่อพ่อเรามานะครับผม เอาขอบคุณหลายครับ หลายมันได้ไร
79ครับ
79ท้องจักเดือนแล้วครับผม
ท้อง6 เดือนแล้วครับ
ท้อง6 เดือน
ท้อง KF31
เอาบักหนารอนะครับพี่น้อง KF31 นะครับผมเจ้าหน้ารอนะครับผม ผสมวันที่4 สิงหา 64นะครับพี่น้อง เอา
ครับ
6 เดือนหน่อยเนาะ
6 เดือนครับผม
6 เดือนนะครับพี่น้องสูงประมาณ150บวกนะครับ70เท่าใดก้อย
79ครับ
79,000ต่อรองได้นะครับพี่น้อง
ครับผมโทรมาต่อรองรถบ่ยาก
เอา ต่อรองได้นะครับพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่งบั้นท้ายจักหน้อยนะครับผม เอา สภาพเรียบดีนะครับพี่น้อง ห้อยหางงามนะครับผม บั้นท้ายดีนะครับพี่น้อง โอ้งามดีนะครับผม ยืนเฉิดยืนงามดีนะครับหนาหนุกนุ่นดีนะครับพี่น้องเอาเดี๋ยวพาไปขอเบอร์กับไอ้เราจักหน้อยนะครับผม
หาทางนำพก
ไอ้ฝากเบอร์ติดต่อนี่ไอ้บัดนี้
088ครับ
088
949
949
6967ครับ
6967ไอ้ยังครับ
อันครับฟาร์มนามนครับ
เอา งัวงามทางน้ำมนต์อีกแล้วนะครับพี่น้องขอบคุณอะไรครับไอ้มันนะครับผม เอา ห้องไรบันนี้แล้วเนี่ย60,000นะครับท้องบ่ครับผม
ห้อง6 เดือนครับ
ท้อง6 เดือนก็พอได้ครับผม วีโก้2 ล้านนะครับเอาวีโก้2 ล้านนะครับพี่น้องของเสี่ยตูโชคเนรมิตฟาร์มนะครับผมพอพันธุ์ กำลัง ส่งลูก กำลังเห็นผลงานนะครับพี่น้องเอา60,000เบอร์เดียวกันก็ไปแล้วบ่แม่ มานำกันบ่ เอามานำกันนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจติดต่อมาได้นะครับผม งัวงามทางน้ำมนต์นะครับผมขอบคุณแม่หลายๆครับมันๆนะครับผม เอา โอ้ ขอเราจับเข้าอีพีนะครับพี่น้องคนต่อรองกันอยู่นะครับบ่กวนเพิ่นนะครับพี่น้อง เอาเบิ่งแม่สาวงามๆก็พอเรานะครับห้องไรบ่ได้พ่อ ห้องไรบ่ได้ครับแม่สาว แม่สาวห้อง50,000นะครับพี่น้องสูง145บวกนะครับผม เอา145บวกนะครับพี่น้องห้อง50,000นะครับผม ตัวข้างหลังไรบ่ได้พ่อ แม่นครับผม ตัวหลัง46,000เป็นสายกระทบนะครับพี่น้อง สายหูสายกระทบนะครับเอา เนื้อหนังดีแข้งขางามนะครับพี่น้อง ฝากเบอร์ติดต่อจังหน่อยนะพ่อ
ได้ไหม
ฝากเบอร์ติดต่อเนี่ย
098
098
152
152
1224
1224พ่อยังครับ
สอครับสอ
เอาห้อยสอนะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับมันๆนะครับผม เอาฟังมาทางนี้นะครับพี่น้องงัวหลายนะครับผมตลาดสมเด็จนะครับพี่น้องบ่อย่าลืมบอกนะครับผมเพิ่นปรับเรทราคาใหม่นะครับพี่น้องก็คืองัวเข้ามาก็คือตัวละ50 บาทเลยนะครับผมมาเฮ็ดใบซื้อขายบ่ได้เสียนะครับพี่น้อง เอาห้องไรปานใดครับผม
57ไอ้
57ท้องบ่ครับ
ท้องว่างครับ
ท้องว่างนะครับพี่น้อง เอา57,000ท้องว่าง สูง150บวกนะครับพี่น้อง เอาไปเฮ็ดท้องเอาได้เนาะ
ครับ
เอาไอ้มันขึ้นไปผม
ได้พ่อได้ขึ้นแล้ววานนี่ ขึ้นนะครับ
เอาขึ้นแล้วนะครับผมเอาน้ำเมียกยังอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ขึ้นเมื่อวานนี่ครับ
ผสมยังทันอยู่นะครับผม เอางามดีนะครับพี่น้อง57ต่อรองได้น้อยเนาะ
ต่อรองได้ครับ
เอาราคา57,000ต่อรองได้นะครับพี่น้อง เอา ไอ้ฝากเบอร์ติดต่อเนี่ยไอ้บัดนี้
065
065
496 4639
496 4639ไอ้ยังครับ
ต้นครับ
ไอ้เบิ่มงัวมาทางไหนของ
นามน อำเภอนามนครับ
งัวงามทางน้ำมนต์นะครับพี่น้องเอาขอบคุณหลายครับไอ้มันๆนะครับผม
83ครับ
เอา มาเบิ่งแม่ลูกปูงามๆของพ่อเราอีกตัวหนึงนะครับพี่น้อง
83
83,000ไว้
ครับผมต่อรองได้
เอา 83,000นะครับพี่น้อง
ถ่ายลูกมัน
ลูกพ่อใดครับนี่
ลูก หนึ่งเมียป่ะครับลูกรุ่นนี้
เอาลูกว่ามีใบเกิดได้เนาะ
ครับผม
เอาว่ามีใบเกิดนะครับแต่ว่าโอ้นางดีนะครับพี่น้อง
ครับผมเนื้อนางดีอยู่นะครับ
เนื้อนางดีแม่สูง140บวกนะครับผม งามดีนะครับพี่น้อง
นี่เละเลย
ไอ้ฝากเบอร์ติดต่อเนี่ยบัดนี้
096ครับ
096
956
956
2063ครับ
2063ไอ้ซื้อมาหยังครับ
ชื่อวิทยาครับ
เอาวิทยานะครับพี่น้อง
ลูกมันเค 31
เอาขอบคุณหลายครับไอ้มันๆนะครับเพิ่นว่าลูกเป็นลูก31นะครับพี่น้อง โอ้งามดีนะครับผม เอาพามาชมแม่ลูกงามๆก็พอเลยอีกตัวหนึงเอาแม่ลูกหรือแม่แยกลูกพ่อ เอาเพิ่นคุยกันอยู่นะครับพี่น้องบ่กวนเพิ่นนะครับพี่น้องเป็นมัน
เอาไปเสื้อของพ่อ
ระยะของตลาดนัดนะครับพี่น้องเอา ห้องไรวันไหนพ่อจับพ่ออยู่นี่
ที่เหลือพันแล้ว
ไรวันไหนครับ
มาจาก60,000
60,000ท้องไว้พ่อ
ไปกว่าท้อง2 เดือน
ท้อง2 เดือนประกันท้องบ่
การท้อง
ประกันท้องตรวจได้นะครับพี่น้อง เอา
เอามาตรวจโทษ
บ่ท้องบ่เงินจักบาทเนาะพ่อเนาะ เอาบ่ท้องบ่เงินจักบาทนะครับพี่น้อง พ่อฝากเบอร์ติดต่อให้พ่อ
ไปก็
ฝากเบอร์ติดต่อเนี่ย
เบอร์โทรเอาไปนับคดก็ได้หรอ
พ่ออยู่บ้านไหน
คือบ้านนาเลี้ยง
บ้านนาเลี้ยงอำเภอใดครับผม
เพื่อลองคำไปโลดนาเลี้ยงลองคำห้อยเช่นผู้เดียวหรอก
เอาลองคำ ห้อยเข็นนะครับผมเอาขอบคุณหลายครับพ่อมันๆนะครับผม เอาขอมาทางนี้ต่อนะครับพี่น้องห้องไรวันไหนครับพ่อ แม่นครับ 35,000เอาพอเราห้องไว้35,000สูงประมาณ130นะครับพี่น้อง แม่สาวนะครับเครื่องบดนะครับผม35,000นะครับพี่น้องเอา พ่อฝากเบอร์ติดต่อให้พ่อบัดนี้
082
082
150
150
7071
7071
ติดต่อได้
พ่อหยังครับ
พอลี่
พ่อลี่นะครับผมเอาขอบคุณ
บ้านแกเป๊ะ
บ้านแกปินะครับพี่น้อง
ตำบลเชียงเครือ
อำเภอเชียงเครือนะครับงัวงามตั้งแกปินะครับหลวงปู่ศิลานะครับผมเอาขอบคุณอะไรครับพ่อมันๆนะครับผม
แมน
เอามาเบิ่งแม่ลูกงามๆอีกคู่หนึงนะครับผมห้องไรมาได้ครับผม
73ครับ
73,000นะครับผมลูกพ่อใดครับ
นี่ยังอ่ะเขาว่าที่ไว้ที่ไว้
เอาลูกซีไว้นะครับพี่น้องโอ้งามดีนะครับ 73,000เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอา พ่อฝากเบอร์ติดต่อให้พ่อบัดนี้
087
087
867
867
0548
0548พ่อยังครับ
พอนิคมครับ
พ่อนิคมงัวมาทางไหนบอกเนาะ
ข้องใช่ครับ
ของใช่นะครับกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆนะครับผม เอาพาเขามาชมเมียลูกอีกคู่หนึงนะครับบ่รู้ว่าเจ้าของเพิ่นอยู่น้ำงัวบ่นะครับพี่น้องห้องไรบันไดครับผม
ห้องแสนกับหาพันก็ได้
105,000เอา105,000แม่ลูก ลูกตัวแม่นะครับพี่น้อง 105,000ลูกพ่อใดครับผม
มาซี่ไหวละ
ลูกซี่ไว้แม่เป็นดาวกระจายนะครับพี่น้อง เอา ดาวกระจายจักหน้อยนะครับผมอยู่หนานะครับผมเอาเบิ่งชัดๆนะครับพี่น้องเที่ยวผู้ใดอยากได้นะครับผม อันนี้ก็แม่นบ่ครับ
นี่ขายแล้วจ้ะ
อันนี้ขายแล้วขายไปหลายวันไหนครับซ้ำนี่
22,000
22,000โอ้ราคางัวลงหลายเนาะพี่เนาะ แต่ก็ขาย25,000บ่ไอนะครับงัวซ้ำนี่นะครับผม ราคางัวลงนะครับพี่น้อง
ซื้อ 3,000ขาย 2,000
เอา สำหรับผู้ใดอยากซื้อนะครับผมฟ้าวก็มาซื้อผู้ใดอยากขายอย่าฟ้าวขายนะครับพี่น้องเอาไปก่อน
แล้วก็สดีกับแสนเอ็ดแสนสอง
เอา พี่ฝากเบอร์ติดต่อนะครับผม
082
082
324
324
0058
0058พี่ยังครับ
คือนี่เพื่อสิชม
เอาห่วงมาแต่ทางชื่นชมนะครับผมขอบคุณอะไรครับผมมันๆนะครับพี่ เอา แม่ลูกหลายวันไหนพ่อข้างหลังนี่
พวกนี้มา85ครับแม่ลูก
85,000แม่ลูกลูกแม่นะครับผม
งัวลูกแรก
เอาแม่ลูกเขาหลายนะครับพี่น้องสมเด็จนะครับผมแม่ลูกแรกนะครับผมเอาเบิ่งลูกคนจักหน่อยนะครับพี่น้องลูกพ่อใดครับ
ลูกพริกแดงครับ
ลูกพริกแดงโอ้ยเก่งสีครับนะครับพี่น้องพริกแดงนะครับผมแดงแป๊ดเลยนะครับผม เอาแม่สูงประมาณ140บวกนะครับพี่น้องเท่าไรก็ไอ้ราคา
85,000ครับ
85,000นะครับผมเอา ไปเบิ่งตัวไอ้รถจับเข้าอีกจักหน่อยนะครับอันนี้ไรมาเลยครับ
202,000ครับ
220,000ท่องบ่ครับ
ยังครับแม่สาวครับ
งัวสาว220,000สูงประมาณ160บวกนะครับพี่น้อง220,000 บาทนะครับผม
160บวก
เอางามดีนะครับพี่น้อง220,000 บาทนะครับผมฝากเบอร์ติดต่อนะครับผมบัตรนี้
082ครับ
082
73
73
66
66
479
479ซื้อมายังครับผม
คือว่าตูครับ
เอาห้อยตูนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจยังสี่ติดต่อเพิ่นมาได้นะครับพี่น้อง220,000นะครับผม เอา มาชมทางนี้ต่อจักหน่อยนะครับพี่น้องสาวน้อยนะครับก็พอเล่านะครับผม เอาห้องไรวันนี้แล้วพ่อ
โอ้ห้องไว้29
29,000นะครับพี่น้องเอา
29,000
ติดเหล่มาจักน้อยนะครับพี่น้อง เอาแต่ว่าแดงดีนะครับแดงโบดดีนะครับพี่น้อง ลูกพ่อได้ก่อนครับ
ลูกกระติงเล่
ลูกสติงเล่มีใบเกิดบ่ครับ
ใบบ่ได้เอามานำ
ใบบ่ได้เอามานำนะครับพี่น้องลูกสาวสติงเล่นะครับผม เอางามดีนะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้เองสีนะครับทุนหน่อยเอาไปห้อมไว้นะครับพี่น้องอยากได้งวดแดงนะครับผมมีเงินอยู่บ่ฮอด30,000นะครับพี่น้องเอาใบพามาเบิ่งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปขอเบอร์พ่อเราให้นะครับผม
ห้องไว้29,000ห้องไว้ต่อได้อยู่หรอก
ฝากเบอร์ติดต่อนะครับบัดนี้ ฝากเบอร์ติดต่อให้พ่อบัดนี้
091
091
061
061
0078
0078พ่อยังครับ
พออิด
หอยอิด งัวมาทางไหนพ่อเงา
ย่างตลาด
งัวงามทางย่างตลาดนะครับพี่น้องเอาไปเบิ่งเมียสาวกับ พ่อเราอีกตัวหนึงนะครับ
ตัวนั้นตัวนึงนั่นตัวนึง
หลายบันไดครับพ่อ
ตัวนี้เปิดไว้35ครับ
35,000สูงประมาณ130บวกนะครับพี่น้อง
130บวกครับ
เอา35,000งามดีนะครับพี่น้อง
แม่สาวครับแม่สาว
เบอร์เดียวกันนะครับผม
เบอร์เดียวกันนี่ละเบอร์เดียวกันโทรมาหาโลด
มันเบอร์เดียวกันครับผม
เอามาจากตัวครับ
เอามา4-5ตัวครับ
ขายเบิดแล้ว
เอ้ย7ตัวทั้งหมดอ่ะ
ได้
ขาย
เหลือสองตัวนี่ละ
ครับ
ขายดีบ่พ่อสมเด็จ
ขายไปหาครับ
ได้ขายดีบ่สมเด็จ
กับพ่อได้ขายอยู่ครับผม
เอาพ่อได้ขายเนาะงัวเลี้ยงเนาะผู้ใดสิเขามาจับจ่ายซื้อขายเขามาเนาะพ่อเนาะ
ครับ มาเรียกแม่นครับ กับประกันตำนี้ตีโค่นกันทุกแนวแหละครับ
เอาเบิ่งพี่น้องความซื้อ ของพ่อเรานะครับผม
กันทุกอย่างครับ
หายากนะครับพี่น้องหลายคนหลายท่านนะครับผม
ติดตามผลงานให้พร้อม
เอา พ่อเราประกันให้ซุอย่างนะครับพี่น้อง ห้องไรวันนี้แล้วครับแม่สาว
นี่บ่ครับ
แม่นครับ
เปิดไป53ครับ
53,000ลูกพ่อใดครับผม
บ่ฮู้จักครับบ่มีใบมา
ลูกบ่มีพ่อนะครับพี่น้องเอาใบบ่ได้มาแต่ว่าเนื้อหนังดีนะครับพี่น้องเอาเนื้อหนังดียืนงามนะครับผม53,000นะครับ เอาราคาเปิดไว้นะครับพี่น้องต่อรองกันเอานะครับผม พ่อได้ไล่นะครับพี่น้องผู้ใดอยากได้จังซี่นะครับ เอามาจากตัวครับผม
ตัวครับ
ตัวใดนะครับ หลายปานใดครับผม
แม่นี่เปิดไว้79ครับ
79,000ทองบ่ครับ
ยังครับ
งัวสาวนะครับพี่น้อง
ว่าสาวครับ
79นะครับผมเอาผู้ใดอยากได้จังซี่นะครับพี่น้อง79เดี๋ยวพาเบิ่งลำโตเพิ่นทางนี้จักหน่อยนะครับผม เอางัวหลายนะครับพี่น้องฟังนี่เบ้าเอก็บ่ได้ยืนคักนะครับผม79ฝากเบอร์ติดต่อได้พอบัดนี้
093
093
717
717
3114
3114พ่อยังครับ
พ่อเอกครับ
พ่อเอกงัวมาทางไหนครับของเรา
มาแต่สว่างครับ
สว่างสกลบ่ครับ
สว่างแดนดินจังหวัดสกล
เอางัว ลงมาจากภูพานมาชมมาให้พี่น้องชมนะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับผมมันๆเด้อครับพ่ออย่าให้ได้แก่กลับเด้อ
ครับ
เอาขอบคุณครับผม เอาห้องไรวันไหนครับผม จับเข้าอีกนี่พ่อ
นี่บ่ครับ
แม่นครับ
ว่า40,000ครับ
40,000ท้องบ่ครับ
เพิ่งแยกลูกมันครับท่านในท้อง
หัวแต่แยกลูกเป็นงัวอ่างลึกๆนะครับพี่น้องทรงลูกสวยแน่นอนนะครับงัวทรงนี้นะครับพี่น้อง เอา ผู้ใดอยากได้ยังสี่นะครับพี่น้องฝากเบอร์ติดต่อนะครับผมบัดนี้
062ครับ
062
179
179
8175
8175นะครับผมเอาพ่อยังครับ
พ่อไว้ครับ
พ่อไหวนะครับผมเอาขอบคุณอะไรครับพ่อมันๆนะครับผม
ครับ
เอาสุดท้ายท้ายสุดนะครับพี่น้องบ่าวเอขอขอบคุณพี่น้องนะครับผมฝากให้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามนะครับผม เพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปนะครับพี่น้องคลิปหน้าคลิปใหม่จังพ้อกันใหม่นะครับพี่น้องครับคลิปนี้บ่าวเอสวัสดีครับ